สองเลขใบ cer จี ไอ เอ นะคะ มันสั่น เลขใบ cer นะคะทำไมมันสั่นวะ อ่ะ เลขใบ cer นะคะหนึ่งสามสองแปดแปดเก้าหนึ่งหกสามศูนย์นะคะ แหวนคุณลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นใบ cer จี เอ นะคะ เลขตรงกันนะคะ
พวกแม่นี่เขาต้อง
อือฮึ
ไอ้นี่ห่อไปถึงซีคอนกันสลับกันไป
ใบ cer จี ไอ เอ ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบรับประกันของที่ร้านนะคะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้กูมีหรือเปล่า